ฉันเพิ่งเข้ามาย้ายอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกับผัวของฉัน แล้วห้องที่อยู่ข้างๆห้องฉันก็จะเป็นลุงแก่ๆหัวหงอกคนหนึ่งที่อาศัยอยู่คนเดียว วันที่ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆฉันก็ได้ยินเสียงเปิดหนังที่ว่า ดังมาจากผนังห้องของฉัน ฉันก็แอบเอาหูไปแนบฟังที่ผนัง ฉันฟังไปฟังมาก็นึกถึงเรื่องนั้นขึ้นมา คงเป็นเพราะว่าผัวของฉันไม่ได้ให้ฉันเป็นเวลาหลายคืนแล้ว จากนั้นฉันก็ไปเก็บกวาดในห้อง แล้วเอาขยะไปทิ้ง ตอนที่ฉันไปทิ้งขยะนั้น ฉันเปิดประตูแล้วก็เดินผ่านห้องลุงหัวงอกที่อยู่ห้องข้างๆห้องฉัน มันได้ส่งกลิ่นเหม็นออกมาจากห้องของลุงหัวงอก ฉันอดสงสัยไม่ได้เลยต้องเอาขนมอย่างหนึ่งไปให้ลุงหัวงอกข้างห้อง เพื่อที่ฉันอยากรู้ว่าในห้องลุง ทำไมมันมีกลิ่นเหม็นมากเพียงนี้ ฉันเอาขนมไป แล้วกดกริ่งห้องของลุงหัวงอก ลุงก็เปิดประตูออกมา ลุงก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ ฉันก็บอกไปว่า นี่ฉันอยู่ห้องข้างๆลุงนะเอาขนมมาฝาก อ๋อขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์เอาขนมมาให้ลุง ว่าแต่ลุงทำอะไรอยู่ในห้องคนเดียวหรอคะ ลุงก็นอนอยู่ตามประสาของลุง ตอนที่ฉันคุยกับลุงหัวงอกอยู่นั้น ฉันก็ได้มองเข้าไปในห้องของลุงและเจอต้นต่อที่ส่งกลิ่นเหม็นออกมา นั่นเป็นขยะภายในห้องลุง ที่สะสมเป็นกอง ลุงใส่เสื้อกล้ามสีขาวตัวมอมแมมเหมือนจะไม่ได้อาบน้ำเป็นเวลาหลายวัน สงสัยลุงจะขี้เกียจเป็นแน่ แล้ววันต่อมา ผัวของฉันก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า และเป็นวันที่ฉันต้องอยู่ในห้องและทำความสะอาดเหมือนเดิม ฉันก็ได้ยินเสียงลุงเปิดหนังที่ว่า เสียงดังมากกว่าเดิม ฉันก็ได้ออกไปกดกริ่งห้องของลุง แล้วลุงก็ออกมา ถามว่ามีอะไรหรอ ฉันก็บอกลุงไปว่า ลุงช่วยเบาเสียงหน่อยสิคะมันเสียงดังจนถึงห้องของฉัน ลุงก็มองด้วยสายตาแปลกๆแล้วก็เงียบ สักพักฉันก็โดนลุงต่อยหน้าท้องไปทีหนึ่ง จนฉันรู้สึกว่าจุกมากๆจนสลบไป และฉันก็รู้สึกตัวขึ้นมาตอนอยู่ในห้องของลุง โดยที่มีลุงกำลังลิ้มรสตรงที่ว่า ฉันก็บอกลุง ออกไปนะลุงอย่าทำแบบนี้ นี่มันอะไรกัน ออกไปนะ ออกไป ฉันก็ร้องเอะอะโวยวาย ลุงก็ไม่สนใจอะไรแล้ว และตอนนั้นเอง ฉันจะเรียกให้ใครมาช่วยก็ไม่ได้ เพราะอยู่ในห้องของลุง และฉันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องโดนแบบนั้นไป ลุงก็บอกฉันว่า ตัวฉันหอมจริงๆแบบนี้ลุงคงไม่เบื่อแน่เลย ฉันอยู่ในห้องกับลุงจนถึงเย็น แล้วลุงก็ปล่อยให้ฉันกลับไปที่ห้องของฉัน แล้วจากวันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็อดนึกคิดถึงลุงไม่ได้ เลยต้องยอมไปหาลุงเกือบทุกวันตอนผัวฉันไม่อยู่ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่ ฉันไม่คิดเลยว่าหลานจะพาเพื่อนมาที่บ้านของฉัน เพื่อนของหลานก็ไม่ใช่เด็กดีเรียบร้อยอะไร ท่าทางก็ดูเหมือนจะติดยาด้วย หลานและเพื่อนของเขาอายุสิบเก้าส่วนฉันที่เป็นน้าอายุสามสิบห้า ฉันยังครองโสดอยู่เพราะฉันยังไม่เจอผู้ชายดีๆที่ถูกใจ ฉันเป็นคนเชียงราย จะว่าไปหน้าตาของฉันก็สวยอยู่ แถมผิวขาวอมชมพู ตอนที่ฉันออกนอกบ้านโดนแดด ผิวของฉันก็จะเริ่มแดงเพราะว่าขาวมาก ปกติฉันจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตลอดเวลาและฉันก็อยู่คนเดียว จนกระทั่งหลานชายอายุสิบเก้าของฉัน ได้พาเพื่อนมารวมกลุ่ม สี่ห้า คนนั่งคุยที่บ้านของฉัน เพื่อนแต่ละคนก็ตัวโตๆสูงๆทั้งนั้น พอเพื่อนของหลานได้เจอฉันเป็นครั้งแรกที่มาบ้านของฉัน พวกเพื่อนหลานก็มองฉันและกระซิบกันเบาๆว่าน้าของมึงสวยจัง และฉันก็ยังได้ยินเพื่อนหลานได้คุยกันแบบว่า น้าของมึงน่าจะใหญ่พอตัว เพื่อนหลานแต่ละคนไม่มีความเคารพน้าของเพื่อนตัวเองเลย ฉันได้ยินอย่างนั้น ฉันก็รู้สึกไม่ชอบเพื่อนเพื่อนหลานเลย เมื่อหลานของฉันและเพื่อนๆของเขาเข้ามานั่งคุยรวมกลุ่มกันในบ้านฉันเป็นเวลาครึ่งวันได้ ซึ่งฉันก็เข้าไปนอนเล่นมือถือภายในห้องนอน แต่ฉันไม่ได้นอนทีนะ และฉันก็ได้ยินเสียงหลานกับเพื่อนอีกสองคน ได้มาคุยกันเบาๆอยู่หน้าประตูห้องนอนของฉัน ฉันได้ยินเพื่อนหลานกำลังชวนหลานของฉัน เข้ามาในห้องของฉันเพื่อทำอย่างนั้น หลานของฉันก็บอกกับเพื่อนเขาว่าไม่กล้าทำอย่างนั้นกับน้าตัวเองหรอก แต่เพื่อนเขาก็บอกว่า ถ้าไม่กล้าก็คอยยืนดู ซึ่งเพื่อนของหลานจะเป็นคนทำให้ดู ฉันก็ทำเป็นนอนหลับตา พวกเขาก็เข้ามาหาฉัน และเอากุญแจมือมาจากไหนไม่รู้ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว ฉันเลยลืมตาตื่น และถามหลานและเพื่อนของหลานว่ามาทำอะไรในห้องของน้า หลานของฉันก็เงียบและมองไปที่เพื่อนของเขา พอฉันหันไปถามเพื่อนหลานเท่านั้นแหละ เพื่อนหลานสามคนก็มาจับแขนฉันคนละข้างเพื่อใส่กุญแจมือไว้กับหัวเตียง ฉันก็ด่าเพื่อนหลาน และไล่ให้ออกจากห้องเดี๋ยวนี้ แต่เพื่อนหลานก็ยังทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่ละคนตัวใหญ่ทั้งนั้น ตอนนั้นก็ไม่ต้องพูดถึง ฉันโดนเพื่อนหลานเรียงแถวกันสลับไปมา หลานของฉันก็ยืนดูเฉยๆไม่กล้าทำอย่างเพื่อน ได้แค่ดูนะตัวเองกำลังโดนเหล่าเพื่อนๆเรียงแถว ฉันไม่คิดเลยว่า ชีวิตนี้จะต้องมาเจออะไรอย่างนี้ ซึ่งฉันก็เสียใจมากที่หลานพาเพื่อนแบบนั้นมา ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่ ฉันแอบดูน้ากับผัวของเขาผ่อนคลายด้วยกัน วันที่ฉันต้องไปต่างจังหวัดเพื่อไปสอบบรรจุเป็นครู บังเอิญพอดีที่ที่ฉันไปสอบนั้นอยู่ใกล้กับบ้านของน้าของฉัน ฉันเลยโทรคุยกับน้าว่าจะขอพักที่บ้านเขา น้าฉันก็บอกมาได้เลย เมื่อถึงเวลาสอบ ฉันก็ออกเดินทางไปบ้านของน้า และน้ากับผัวของเขาก็ต้อนรับฉันอย่างดี บ้านน้าของฉันเป็นบ้านไม้ครึ่งปูน น้าพาฉันไปวางข้าวของในห้องชั้นบน ที่เป็นพื้นไม้ ส่วนห้องน้าของฉันก็จะอยู่ข้างล่าง เย็นวันนั้นฉันก็ลงมานั่งคุยกับน้าและผัวของเขาตามปกติ น้าของฉันแกเป็นคนสวยมาก ต่างจากผัวของแกที่แก่กว่าน้าอีก แถมมีผิวที่เข้ม เมื่อถึงเวลากลางคืน ฉันก็มานั่งอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบ ฉันอ่านจนถึงเวลาห้าทุ่ม และฉันก็ได้ยินเสียงคนขยับเก้าอี้ข้างล่าง ซึ่งข้างล่างนั้นมันเป็นห้องของน้าฉัน และฉันก็ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเหมือนพูดคุยกัน ฉันก็ลองฟังสังเกตดูว่า ใช่เสียงของน้ากับผัวของเขาไหม สรุปเป็นเสียงน้ากับผัวที่คุยกันอย่างเบาๆเพื่อไม่ให้ฉันได้ยินว่าพวกเขาทำอะไรกัน ฉันเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น เลยต้องหาช่องที่พื้นไม้ในห้องของฉัน ฉันเอาเสื่อที่ปูไว้กับพื้นออก แล้วมันก็มีรูพื้นไม้ที่ผุพอได้เห็นว่าข้างล่างน้าทำอะไรกัน ฉันลองส่องดูก็เห็นน้าของฉันแต่งตัวชุดตะข่าย แล้วนั่งบนโต๊ะหันหน้าเข้าหาผัวของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าน้าของฉัน ฉันมองดูจนฉันเองช่วยให้ตัวเองผ่อนคลายไปบ้าง และฉันก็ยังเห็นอีกว่า ผัวน้าเอามือถือขึ้นมาถ่ายน้าของฉันที่กำลังได้ที่ ยิ่งผัวน้าถ่ายเยอะๆถ่ายทุกซอกทุกมุมของน้า น้าก็ยิ่งชอบ แล้วบอกว่า ถ่ายอีกสิผัวขา ผัวน้าบอกน้าว่า จะส่งให้ผู้ชายอื่นดูนะ น้าของฉันก็บอกว่า ได้สิส่งเลยถ้าผัวอยากให้คนอื่นดูมะละกอของเมีย ผัวน้าก็เริ่มหึงที่น้าพูดแบบนั้น และเริ่มที่จะลงโทษน้าอย่างสนุก ฉันได้ดูน้ากับผัวแสดงกัน จนฉันที่เป็นผู้ชมอยู่ข้างบนรับอาการนี้ไม่ไหวแล้ว ฉันคิดว่า ถ้าได้ไปลงร่วมแสดงกับน้าฉันคงสบายตัวกว่านี้ แต่ฉันก็ได้แค่คิดก็เท่านั้น เมื่อฉันดูเสร็จ ฉันก็ไปนอน ตื่นเช้ามาฉันลงไปข้างล่าง น้ากับผัวยังไม่ตื่น ฉันเลยมานั่งดูทีวีและรอให้น้ากับผัวเขาตื่นเพื่อที่จะกินข้าวเช้าด้วยกัน แต่ฉันกลับได้ยินเสียงเหมือนเมื่อคืนอีกรอบในตอนเช้า คราวนี้เสียงดังกว่าเมื่อคืน ฉันก็เลยปล่อยให้น้ากับผัวเขาเล่นไป ส่วนฉันก็รอให้พวกน้าออกมากินข้าว ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่